ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ไปที่ไหนดีพรุ่งนี้ไหมแพทยสภา
ค่ะ
นะฮะ แพทยสภาเนี่ยปรากฏว่า คุณสมศักดิ์ ก็บอกออกมาบอกนะ
คุณสมศักดิ์อะไรคะนามสกุล
คุณสมศักดิ์เนี่ยมันมีหลายสมศักดิ์เหรอ
<laughs> ใช่ค่ะมีหลายสมศักดิ์
เหรอมันมีสมศักดิ์อะไรบ้างอะสมศักดิ์
ค่ะ ก็มีสมศักดิ์ที่เกี่ยวข้องกับแพทยสภาก็คุณสมศักดิ์เทพสุทิน
สมศักดิ์เทพสุทิน
อ่านี่สมศักดิ์อะไรคะ
เออสมศักดิ์เทพสุทิน
อ่าโอเค
อ่านะฮะอ่าเพราะในฐานะที่เป็นนายกพิเศษนะครับอ่าของแพทยสภาคุณสมศักดิ์บอกว่า เนี่ย เอ๊ะยังไม่เห็นว่ามีการประชุมนะ นี่พูดไม่สัมภาษณ์วันที่หกนะ เนี่ยไม่รู้ไปสื่อไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะฮะอ่าเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยนะตนไม่ทราบว่าจะมีการประชุมหรือไม่ในวันที่แปดนะ นะฮะนี่ ซึ่งอันนี้ผมว่า ผมว่ามันไม่ตรงกับข่าวที่เราเช็คมานะ
ใช
อ่านะข่าวที่ผมเช็คมาเนี่ยนะฮะมีการประชุมนะครับ
่ อืม
นะฮะแล้วก็เรื่องที่เขาอึงมี่กันเนี่ย
ค่ะ
ที่คุณจตุพรออกมาเปิดเผยเนี่ยตัวเลขที่ออกคือห้ากับสองเนี่ยสองกับห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วปรากฏว่าพี่เอ๋ก็มายืนยันว่าตรงกันนะนะสองกับห้าเนี่ยคือสองเพิกถอนนะฮะห้าสอบต่อหนักนี่นะฮะตรงกันหมดเนี่ยเขาบอกเรื่องนี้บรรจุเข้าวาระแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้แล้วก็คุณสมศักดิ์เป็นโอ้โหนั่งอยู่หัวเลยไม่รู้ได้ไง
คือคือคนสมศักดิ์นั้นใช่คุณสมศักดิ์อยู่ข้างอยู่ตรงหัวตรงนั้นจะบอกว่าเอ๊ะ
อืม
ไม่ทราบว่าจะมีการประชุมหรือไม่ได้ยังไง นะฮะอ่าแต่ที่ที่คุณสมศักดิ์บอกวันนี้ถ้าผลออกมานะครับเนี่ยตามกฎหมายก็ต้องส่งให้รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะฮะแต่ตัวเองก็ไม่ทราบว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่ได้คิดอะไรนะฮะแล้วก็บอกว่าสื่อจะเอามาจากไหนเอาไปเอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
นะฮะอ่าทีนี้เนี่ยนะฮะคุณสมศักดิ์สื่อก็ไปถามต่ออีกนะครับเนี่ยนะฮะ คือปกติเนี่ยวันนี้หมอตูนออกมาดักคอนะ ซึ่งเราต้องเข้าใจไว้ก่อนถ้าตีแบบนี้ต้องตีว่าพรุ่งนี้มีประชุมนะ
ค่ะ
นะมีประชุมแล้วเรื่องของ คุณหมออมรเนี่ยเข้านะ นะฮะแล้วผลก็อย่างท่านได้ผู้ชม ได้รับทราบกันที่ลือกันอยู่แล้วนั่นแหละนะ
อืม
สองกับห้า หนักกว่านั้นก็คือเดี๋ยวฟังฟังใน The Critics นะฮะอาจจะเป็นสามด้วยซ้ำนะ คือหนักกว่าสองกับห้าคือสอง สองกับห้าเนี่ยที่คุณจตุพรพูดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือสองเนี่ยแค่ถูกพัก
พักใบประกอบวิชาชีพ
ใบอนุญาตอ่านะฮะอ่าพักก็คือ stop ไว้ นะฮะคือโทษแบบโทษเบานะ
ค่ะ
นะฮะหรือห้าคือสอบต่อ
ค่ะ
แต่หมออีกท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณหมอนิรนามเนี่ยที่เคยมาคุยกับเราเนี่ยก็บอกว่าตามจรรยาบรรณแพทย์จริงๆและตาม
ค่ะ
เกณฑ์ที่วิชาชีพแพทย์ที่แพทยสภาปฏิบัติมาตลอดเนี่ย อาจจะต้องถึงกับยกเลิกใบประกอบโรคศิลป์เลยนะ
ไม่ใช่แค่พัก
ไม่ใช่แค่พัก
อืม
สามสามคนซึ่งเป็นแพทย์ใหญ่
อืม
ระดับเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะต้องถูกยกเลิก
ค่ะ
สองคนซึ่งเป็นแพทย์ระดับผู้ใต้บังคับบัญชา อาจจะนะครับถูกพัก แล้วมีอีกหนึ่งคนถูกภาคทัณฑ์ นี่เขาวิเคราะห์ตามเนื้อเนื้องานเลยนะ
ค่ะ
ตามเนื้องานตาม ข้อมูลที่ปรากฏนะฮะออกมาสู่สาธารณะ
ค่ะ
แต่พรุ่งนี้ยังไงเสีย ต้องต้องยืนยันไว้ก่อนว่ามีประชุม
ค่ะ
นะฮะเขาจะมาบอกตอนเช้าว่าเลื่อนเหมือนเหมือนคราวที่แล้วก็ก็ค่อยมาว่ากัน
ค่ะ
นะฮะเพราะเราเราเช็คกัน จ้าละวันเลยท่านผู้ชมนะฮะ ยืนยันว่าเรื่อง มีมีวาระประชุมและเรื่องเข้าบรรจุเข้าวาระแล้ว
ค่ะ
นะฮะตรงกันหมดนะครับเนี่ยอ่ะแต่ทีนี้เอาคุณสมศักดิ์บอกแบบนี้ครับนะฮะ นะมีสื่อไปถามว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยสมมติอ่ะปกติปูนะ แพทยสภาเนี่ย คณะอนุเนี่ย เห็นยังไงเนี่ย ที่ประชุมแพทยสภาที่ผ่านมาไม่เคยไม่เคยเห็นแย้งเลยนะ
ค่ะ
สมมติว่าเห็นเห็นว่า หมอปูนา ไม่ใช่หมอจริง
ค่ะ
หมอแอบอ้าง
ค่ะ
มาหมอปลอมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ที่ประชุมใหญ่
ก็จะลงมติ
อนุมัติเห็นอนุมัติอ่าหรือว่า
ค่ะ
คณะอนุบอกว่าหมอปูนาไม่ผิด
อืม
เนี่ยกรณีนี้ที่ประชุมใหญ่ก็รับทราบ
ค่ะ
ที่ผ่านมาไม่เคยแย้งเลย
ค่ะ
นะฮะอ่าซึ่งคุณสมศักดิ์บอกแต่ยังไงก็ต้องมาที่รัฐมนตรีว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับเนี่ย สื่อก็ไปถามว่าถ้ารัฐมนตรีเห็นชอบเนี่ยจบเลยหรือเปล่า
อืม
นะฮะคุณสมศักดิ์บอกว่าถ้าเห็นชอบลงมติรัฐมนตรีเห็นชอบก็จบเลย แต่ถ้ารัฐมนตรีไม่เห็นชอบต้องกลับเข้าที่ประชุมแพทยสภานะครับให้สองในสามยืนยันกลับมา
ค่ะ
สี่สิบแปดท่าน นะฮะแต่ถ้าที่ประชุมเห็นแย้ง นะฮะอ่า เนี่ยซึ่ง รัฐมนตรีสาธารณสุขก็เห็นแย้งนะครับต้องใช้เสียงหนึ่งในสามคือยี่สิบสี่ท่าน
ค่ะ
อ่าจำตัวเลขตรงนี้เอาไว้ก่อน
อืม
นะครับท่านผู้ชมนะฮะอ่าซึ่งพรุ่งนี้ก็ก็ดูกัน
ค่ะ
นะฮะซึ่งทาง คุณหมอตุล
ค่ะ
ก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่เคยมีนะ อย่างนี้ก็อย่างข้อมูลอย่างที่ผมบอกว่าที่ผ่านมานะครับไม่เคยเรื่องใหญ่ๆนี่คือเรื่องใหญ่มากนะ
ค่ะ
และที่ผ่านมาคือเรื่องปลาซิวปลาสร้อยวันนี้เนี่ยไปจับหมอรักษาสิวว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่าเนี่ยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะฮะไม่เคยแย้งกันเลย
อืม
แต่พอเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับระบบยุติธรรมนะฮะ
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าถ้ามีการเห็นแย้งเนี่ยอันนี้
อืม
นะหมอตุลบอกเรื่องมันจะเป็นทำให้โอ้โหเขาเรียกว่า
ก็น่าจับตา
ความเชื่อถือที่มีกับหมอเนี่ย
อืม
นะมันจะมันจะมันจะสั่นคลอนมากเลย
ค่ะ แล้วก็แหม มานั่งหัวแพทยสภาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็อดีตเดิมก็อยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาก่อน
<laughs> อ่า อ่าก็เป็นคนเซ็นออกนี่แหละ
อ่าก็เป็นอยู่ใน อ๋อกฎกระทรวง
กฎที่ถูกอ้างอ่ะถูกไหมฮะอ่า
อืม มา
ต่างๆนานาเนี่ยนะเนี่ย
พอเจาะ พอเหมาะพอดี
คือผมว่ามันบางทีเนี่ยบางทีถ้าดูว่าระบบกรรมจะทำงานเนี่ยมันหนียังไงก็ไม่พ้นนะด้วยด้วยด้วยเหตุผลนะคือออกมาจากกระทรวงยุติธรรมเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะวนกลับมานั่งตรงนี้กลายเป็นมานั่งหัวโต๊ะ คือถ้าเขาไปเอาเรื่องแพทยสภาถ้าแพทยสภาเนี่ยไม่ไม่เอาตามที่คุณหมอมร สอบมานะ
ค่ะ
นะฮะคือมีพฤติกรรมที่ดูแล้วว่ามีความแปลกประหลาดนะ
ค่ะ
นะฮะและคุณสมศักดิ์ไปนั่งอยู่หัวโต๊ะด้วยอาจจะมีกระบวนการอีกอันหนึ่งนะ
ค่ะ
นะฮะไปไต่สวนแพทยสภาทั้งชุดเลยนะ
อืม
ลากเอาคุณสมศักดิ์ไปด้วยคุณสมศักดิ์บอกว่า กูจะพ้นจากร่างแหนี่อยู่แล้วนะฮะอ่าคือคือคุณสมศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บอกแบบนี้นะนะฮะอ่านะฮะ ซึ่งนะฮะอ่า คุณสมศักดิ์บอกว่านะฮะอ่านี่อ่า สื่อพูดออกมาลักษณะตีปาหน้าใสไม่ทราบว่ามีวัตถุประสงค์อะไร ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นแย้ง
อืม
นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับนะ
ค่ะ
อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นได้เป็นรัฐมนตรีได้ทุกสมัยเนี่ยนะฮะคุณบูนาคิดว่า ถ้าคุณสมศักดิ์จะถูกลากดึงไปถึงขนาดต้องไปติดคุกติดตารางเหมือนอคุณบุญทรงคุณสมศักดิ์จะจะยอมไหม
อืมคิดว่าไม่น่ายอม
ไม่ไม่น่าไม่มีทางผมผมเชื่อเลยว่าไม่มีทาง
เพราะว่าถ้าดูประวัติโปรไฟล์การเมืองของคุณสมศักดิ์มาอู้คน
ดูทางลม ดูทางลมตอนนี้มันมีเรื่องดีเรื่องดีล้มอะไรอีกถูกไหมเออใช่ไหมเออนะแล้วคุณสมศักดิ์เนี่ยก็เรียกว่าต้องต้องถือว่านะครับความเขาเรียกว่าช่ำชองในการเมืองนะนะเลือกไปยืนอยู่ใน
ค่ะ อืม
จุดที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรีไม่ว่าใครจะมาเป็นฝ่ายไหนจะไปเป็นรัฐบาลนะใช่ไหมเออจะมีหรือที่จะยอมให้ตัวเองถูกลากดึงเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืม
มีชะตากรรมแบบเดียวกับคุณบุญทรงอะ
นั่นน่ะสิก็ต้องจับตา
เห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเห็นแย้งนะเอาละครับท่านผู้ชม
ค่ะลองดู
ไว้ใจได้ไหม
ลอง
เนี่ยถามว่าถามว่าฟังคุณทักษิณนะนะอ่าถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ามัน คือถ้ามันแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะ
อืม
โอ้โหนะ อ่ะทีนี้ใหม่คนหนึ่งเอาแล้วกันแต่คนนี้ก็นะฮะเดี๋ยวผมขอตัดเรื่องของคุณแพทองธารกับคุณอ่าพิรพันธ์ไปก่อน
อ่าได้ค่ะ
นะฮะอ่า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ